เฮ้ยพ่อ เอ้า เอ้ย
หกหกหกเละเละโอ้โห
ไอ้กินแล้ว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 
กินยัง
กินเฉย เป็น
อ่า
เชฟหลัก
อืมอืม
อืม อืม สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็ผมแล้วนะครับต้นน้ำอีกแล้วซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่หลังบ้านนะครับผมนี่ตามที่เพื่อนเห็นเลยผมว่าผมจะมาทำเมนูแสนอร่อยกันนะครับซึ่งมาอยู่หลังบ้านเนี้ยผมก็ต้องทำเมนูอร่อยๆแล้วนั่นก็คือเมนู ยำแซลมอนนะครับผมมาครับเพื่อนเรามาเริ่มทำกันดีกว่างั้นเพื่อนมาดูกันวิธีการกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้าง มาครับเพื่อนมาเริ่มทำกันเลยครับโดยขั้นตอนแรกของเราในการทำวันนี้นะครับผมจะเริ่มจากวัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือแซลมอนนะครับ นี่ก็แกะนะ แกะมาก่อน
ชิ้นนี้ทำอะไร
อันนี้มาหั่นฮะหั่นแซลมอนก่อน
อ๋อ
ผมก็เห็นหลายสูตรนะครับหลายหลายสูตรเขาจะมีหลายการหั่นนะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรือว่าหั่นอีกที่หนึ่งซึ่งผมจะหั่นเป็นชิ้นยาวนะฮะให้มันจุใจ
ยาวๆอ่า อ่ะ
เพื่อนๆครับเมื่อกี้เหตุการณ์สำคัญฮะผมกำลังจะลงมีดเลยครับพ่อบอกว่าอะไร
มันไม่ถูกใจพ่อ เราต้องเอาหนังออกก่อน
ออกได้ปะ
ได้ ค่อยๆแล
ค่อยค่อยๆแลเอาแลเอา
อ่า
โอเล่ก็แบบ โอเล่นะครับก็อยู่ตรงนี้นะเขาให้โอเล่กิน
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนังนะครับก็เศษเนื้อนะครับให้โอเล่นะครับ กินเป็นไหมเนี่ย อ่ะ
เนี่ยไอ้กินแล้ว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 
อ่ะกินยัง
กินเฉยเอาโอเล่กินแล้วครับผมเริ่มเริ่มกินแล้วเอาอีกขโมยเอา
เอาละเอาละ
น้องก็กินเรียบร้อยนะครับผมโอเล่กินเป็นนะครับไม่ต้องห่วงเพื่อนๆอ่ะของหลังจากโอเลี้ยงเห็นโอเล่กินนะครับน้องเขาก็ลองกินมั่ง
อ่ะคราวนี้มาดูโอเลี้ยงบ้าง เมื่อกี้ตอนแรกไม่ยอมกินนะครับ
กินแต่แรกไม่เอากินนะอันนี้
อ่ะนะฮะลองดู
เรามาลองพื้นดูฮะ
เอาขึ้นดูนะครับกินไหม กินไหม กินไหม กินป่ะ
กินฮะกิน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 ครับกินแล้วครับกินแล้วพ่อพ่อกินแล้วน้องกินแล้วเย้
เออของแพงก็กินนะครับเอามามาโอเค
หลังจากที่เราเอาหนังออกก็ให้เริ่มเลี้ยงกันจะลำบากนะครับเราก็จะมาเริ่มหั่นกันต่อแล้วเนาะ
อ่าหั่นต่อเลย เดี๋ยวเชฟขอชิมก่อนนะครับ
เฮ้ยพ่อเอ้า ไหนบอกไม่กินไง
อืม ของดีครับอร่อย
เอ้าไหนบอกจะไม่กิน
อร่อย <laughs>
ต่อไปเราก็จะมาหั่นผักกันนะครับ นี่ครับผมมะเขือเทศข้างในก็เป็นงี้นะ หลายๆท่านอะรู้เลยแล้วไม่ทำอาหาร
เป็นไงเชฟทนายครอบครัว
นะครัวก็งี้แหละฮะ
มีไม่คม
ไม่คมปกติเล่นแต่เกมฮะไม่ค่อยได้มาเข้าครัวเลย
โอเค เรากินเองหั่นเยอะ
เองกินเองใช่ไหม
อืม
จากนั้นก็เริ่มทำผักกันต่อเลยครับ เราจะขึ้นช่ายแล้ว
ผักอะไรครับผักอะไร
ผักอันนี้ขึ้นช่าย อร่อยแน่นอนฮะเราเน้นที่น้ำยำแล้วกันไม่เน้นที่ผัก ต่อไปเราก็จะเริ่มทำน้ำยำนะครับเริ่มด้วยการใส่พริกเอาไปตำก่อนเลย ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีผู้ประสบเหตุหลายรายนะครับนั่นคือการพริกกระเด็นใส่มือแล้วก็แสบนะครับ
ครับผม
ซึ่งผมก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันบอกเลยว่าแสบ แล้วก็ใช้ได้นะฮะจากนั้นเราก็เริ่มปรุงกันเลยฮะผมก็จะใส่น้ำปลาหลังจากที่เราตักโขลกพริกเสร็จแล้วใส่ไปเท่าไหร่ดีฮะเอาเท่าที่ชอบแล้วกันเนาะ
ใช้ได้ยัง อืม
ว่าใส่ประมาณสองช้อนนะ เฮ้ย
แล้วเชฟเล่ว่าเชฟเล่ว่าไง
เฮ้ยเชฟเรียกว่าไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยจากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุกนะครับแล้วก็ชูรสเวฟ
โอเคครับผมชูรสเลย
นี่ครับ ใส่ครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ครับผม
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะผมนี่
เชฟ
ครับ
เชฟลืมอะไรเปล่า
ลืมเลย
มะนาว
มะนาวเชฟลืมครับผมมะนาวนี่นะฮะเดี๋ยวเชฟขอหั่นก่อนนิดนึง เชฟลืมฮะเชฟลืมเชฟก็เงินบ้างฮะใครจำได้หมดทุกอย่าง
เชฟลืมมะนาวนะครับ
นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่าย้อนยำ
หยิบยกอึ๊บ หนึ่ง
ย้อนยำนะครับเราจะไม่ไม่ปรุงในครกนะครับ
ครับผม
เพราะว่า
ของเราเล็ก
ครกเล็กครับโอเค น้ำยำนะครับ
ไหวผม น้ำยำอึ๊บเชฟไปนี่
วางที่เดิมก็วางตรงนี้ก็ได้ครับวางนี้ก็ได้ครับงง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 
อ่ะ เอ อ
งง
เชฟเพียอ่ะเนี่ยน้ำยำของเรา
อ่ะนี่น้ำยำนะครับเราน้ำยำแล้วไงต่อ
ก็ใส่แซลมอนฮะ
แซลมอนแซลมอนอยู่นี่นะ อ่ะเทใส่เลย
แซลมอนใส่ฮะ
เทแซลมอนใส่นะครับ
เทใส่
อ่าสวยงามครับ
นี่ แล้วก็คลุกเคล้าก่อนฮะ
ข้าวก่อนครับ
มันเข้ากันให้เข้าเนื้อนะ
คือถ้าร้านร้านแพงๆเขาจะอะไรนะ
ฮะ
เอาแซลมอนเรียงๆใช่ไหมแล้วยำราดซึ่งมันเป็นไง
ใช่ มัน
มันไม่เข้าเนื้อ
ไม่ไม่ใช่พวกเราครับไม่ใช่สูตรพวกเรามันไม่เข้าเนื้อพอแล้ว
อ่าไม่เข้าเนื้อพอนะครับอ่า
พอครับผม
เอาละครับ
เข้ากันครับ พอเราคลุกเคล้าไม่เข้ากันเสร็จแล้วนะครับก็ได้แบบนี้
อ่ะ เติมผัก
ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ
อ่ะเทหมดก็เอาเละเละแล้วเละ
เละเละเอาเละเละเละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  หนังยางไม่เอาครับนี่หนังยางนะครับ
<laughs>
นี่ฮะเหียงยางออกครับเอามา
ก็เดี๋ยว ใส่ฮะ
ใส่ใส่ ใส่นะครับ ดูครับดูครับความจะได้ขนาดไหน
อย่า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 เชฟเชฟกำลังแบบ เอ้ย
หกหกหกเละเละโอ้โหโอ้โห
เอาเป็นว่า เพื่อนเพื่อน
จะกินได้ไหมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนๆไม่เห็นนะฮะ
อ่าจับใส่แล้วจับใส่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเรียบร้อยครับผมก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็ใส่อย่างถ้าไม่เละนี่ไม่ใช่สูตรผมนะเพื่อนๆทำตามได้แต่ว่าไม่เละไม่ใช่สูตรผม
จับใส่จับใส่จับใส่ อืม
เรียบร้อยครับผม
อร่อยปะ อ่ะอ่าตอนนั้นก็คำได้นะครับ
ขอชิมก่อนฮะเป็น
อ่า
เชฟหลัก
เดี๋ยวหันหน้าหากล้องนิดนึง อืมเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อยเหรอ
เรากัดผักเต็มคำเลย
อืม
อืม นะฮะ
อืมอืมอืมมั่วจนอร่อยอ่ะ
อ่ะอีกคนนึง อ่ะ
อร่อยวะเชฟ
อร่อยมากครับ
อร่อยครับ
งานหาตัวเองด้วยอืมเหมือนว่าจะเหมือนว่าทำมาเยอะเยอะมาก อร่อยจริงฮะ ตอนนี้ก็ เผ็ดมากฮะ เดี๋ยวขอปิดคลิปด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมนูพวกเรานะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายและบอกเลยว่าเมนูนี้ทำโคตรง่ายโคตรอร่อยทำตามได้แน่นอนขอแค่วัตถุดิบครบก็พอ